ครับ สวัสดีครับ ผมศิววงศ์ค่อนดีเพจไทย BPM นะครับ เพจที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนากระบวนการ โดยใช้แนวคิด Lean และ Six Sigma นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องสมมตินะครับ เป็นเรื่องสมมติแต่ว่า อยากจะ นำเสนอนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยกัน คิดแล้วก็ วิเคราะห์ดูนะครับ จริงๆแล้วนะครับที่เลือกที่จะ นำเสนอเป็น ร้านอาหาร เพราะว่า น่าจะเข้าถึงทุกคนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นที่เอามาพูดคุยนะครับ ก็มาจาก กระบวนการอื่นๆ ในชีวิตจริงของเราทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าพอเราพูดถึงเรื่องของร้านอาหาร ทุกคนจะนึกภาพออกได้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาต ยกเป็นตัวอย่างร้านอาหารกันแล้วกันนะครับ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ก่อตั้งมาในตอนแรกเนี่ยนะครับ มี ผู้จัดการร้านนะครับที่ ทำหน้าที่ในการ บริการในภาพรวมนะครับ แล้วก็พ่อครัว ในตอนแรกเนี่ย ก่อตั้งร้านมีเพียงแค่2คนเท่านั้นเองนะครับ พ่อครัวก็มีหน้าที่ในการปรุงอาหารนะครับ เพื่อที่จะทำให้ อาหารเนี่ยเกิดรสชาติที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนผู้จัดการร้านก็คือทำอื่นๆนอกเหนือจากการปรุงอาหารนั่นแหละนะครับทำมันทุกอย่างเลย ทั้งเตรียมเรื่องของวัตถุดิบนะครับ ทั้งบริการลูกค้าด้วยนะ พอเตรียมวัตถุดิบ ให้พ่อครัวในตอนเช้าเสร็จ นะครับ สายๆพอลูกค้าเริ่มเข้ามา ก็มาเป็นพนักงานรับออเดอร์ด้วยนะครับ เป็นไงครับผู้จัดการร้านเป็นไง ทำหลายหน้าที่ใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงตอนต้นนะครับ พอเปิดร้านผ่านไปสักปีหนึ่งนะครับ ลูกค้าเริ่มมีจำนวนมากขึ้น นะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมี คนเข้ามาเพื่อที่จะ แบ่งหน้าที่ในการทำงานกันบ้าง นะครับ พ่อครัวเองก็จากเมื่อก่อน ทำอาหารได้ครบทุกอย่าง ทุกขั้นตอนนะครับ พ่อครัวก็อยากจะมีคนมาช่วยเตรียมเรื่องของการ หั่นผัก สับหมูนะครับ เตรียมเพื่อที่จะ ปรุงเป็นอาหารจะได้ไวขึ้นนะครับ จะได้ไวขึ้น นะ ส่วนผู้จัดการร้านก็รู้สึกว่า งานในเรื่องของการที่จะบริการลูกค้าหน้าร้านเนี่ย นะ มันค่อนข้างจะ หนักเหมือนกัน เพราะว่าเป็นทั้งผู้จัดการร้านดูแลภาพรวมด้วย แล้วก็รับออเดอร์ด้วย มันรู้สึก ทำไม่ทันนะครับ แล้วก็ทำไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ นะ เขาก็เลยอยากจะมี ฟังก์ชันนะครับ แยกย่อยเพิ่มสักนิดนึงนะครับ ของผู้จัดการร้านก็เริ่มมีฟังก์ชันที่เป็น พนักงานต้อนรับนะครับพนักงานต้อนรับก็แบ่งไปอีกคนหนึ่งนะครับผู้จัดการร้านก็ค่อยๆ ดึงงานที่ตนเองเห็นว่าแบ่งให้คนอื่นทำได้เนี่ยออกไปนะครับ ผ่านไปปีที่2นะครับ ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย มีหน่วยงานเพิ่มขึ้น นะครับจาก มีคนแค่2คน นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น10คน นะ โดยมีการแบ่งนะครับ เรื่องของพ่อครัวนะครับก็มีหน้าที่ในการเตรียมวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยพ่อครัวอีกคนนึง นะครับ เป็นผู้ที่จะมาทำเมนูอาหารที่มันง่ายๆนะครับที่มัน simple นะครับ อะไรที่มันค่อนข้างจะสามารถทำได้ง่ายๆเนี่ยก็ให้ผู้ช่วยพ่อครัวเนี่ยดำเนินการทำไปซะนะครับ พ่อครัวเองก็ up skill ตัวเองขึ้นไปอีกทีนึงคือทำเฉพาะเมนูยาก นะเมนูอะไรที่ยากๆเนี่ยนานๆสั่งครั้งหนึ่งหรือว่าอลังการงานสร้างนะครับ เรียกว่าตีลังกาทำก็แล้วกันนะครับ พ่อครัวที่เป็น อาวุโสเนี่ยจะเป็นคนทำเองนะครับ ผ่านไป2ปีนะครับพนักงานก็เพิ่มเป็น10คนนะครับ หน้าที่ก็แบ่งแยกย่อยเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือการแบ่งงานกันทำถูกไหมครับ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ พ่อครัวที่เป็นอาวุโสก็จะได้ทำงานที่มันยากๆซับซ้อนนะครับ คนที่เตรียมผัก ก็เตรียมผักไปนะครับสับหมูก็สับไปนะ ผู้ช่วยพ่อครัวก็ ทำอาหารที่มันง่ายๆไปนะครับ ส่วนผู้จัดการร้านเนี่ย ก็แยกย่อยเหมือนกันนะครับแยกย่อยเป็น พนักงานต้อนรับหน้าร้านนะครับ พนักงาน คิดเงินนะครับพนักงานรับเงินแล้วก็ทอนเงินเนี่ยแหละพนักงานบัญชีนะครับเริ่มมี เขาเรียกว่าฟังก์ชัน under ตัวเองมากขึ้นนะ จริงๆเริ่มต้นจาก คน2คนถูกไหมครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีฟังก์ชันแยกย่อยมากขึ้นมากขึ้น พอเข้าปีที่3นะครับ คนจาก10คนกระโดดขึ้นมาเป็น20นะ เพราะว่าคนที่เตรียมผักเนี่ยนะครับก็มองว่าเตรียมผักด้วยเตรียมหมูด้วย นะครับ มันไม่ทันนะ อยากจะมีคนมาช่วยเตรียมผักอย่างเดียวเลยเดี๋ยวตัวเองเนี่ยจะมาสับหมูดีกว่านะครับ เพราะว่า พอสับหมูอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องสลับเขียงนะครับเป็นเขียงหมูแล้วก็เขียงผักไปเลย นะครับ มันจะได้เฉพาะทางมากขึ้น นะ คนที่สับหมูเนี่ยใช้มีดที่มันค่อนข้างหนักแล้วก็หนานะครับส่วนคนหั่นผักเนี่ยใช้มีดที่มันบางเบา มันคนละแบบกัน นะครับมันต้องกลับไปกลับมา เสียเวลา ทำมัน2ฟังก์ชันเนี่ยเป็น หั่นผักแล้วก็สับหมูดีกว่า นะ ก็เลยแยกย่อยมาเพิ่มเติมเรื่อยๆพอเวลาผ่านไป3ปี มีพนักงานเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็น20คน มีฟังก์ชันที่ย่อยมากขึ้น เป็นพนักงานที่เตรียมผักอย่างเดียว เป็นพนักงานที่เตรียมหมูสับ เตรียมหมูหั่น นะครับ เห็นไหมภาพไหมครับว่ากิจการเนี่ย เติบโตเหลือเกินนะครับเติบโตในแง่ขององค์กรที่ ขยับขยายเพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าเราลองหันมาดูในเรื่องของยอดขายกันบ้างนะครับ ผ่านไป3ปีเนี่ยจริงๆเรายอดขายนะครับก็อาจจะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นจาก2เป็น20ก็คือเป็น10เท่าใช่ไหม คนเนี่ยเพิ่มเป็น10เท่า แต่ว่ายอดขายเองเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงแค่เท่าตัว นะครับเพิ่มขึ้นเพียงแค่เท่าตัว เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับว่าอัตราการเติบโตของ ขนาดขององค์กรใช่ไหมครับ เติบโตเป็น10เท่า แต่ว่าเรื่องของรายรับนะครับ เรื่องรายรับเนี่ยเติบโตเพียงแค่เท่าเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสปีดของใครเนี่ยเร็วกว่ากันครับ แน่นอนว่า ขนาดขององค์กรเนี่ยเติบโตเร็วกว่ามากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอระยะยาวผ่านไปปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการแบ่งงานกันทำนะครับ พอเวลาผ่านไป5ปี เริ่มมีฟังก์ชันย่อยมากขึ้นมากขึ้น แบ่งงานกันทำมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งนะครับ พนักงาน1คนเนี่ยทำงานนั้นๆนะครับแล้วยังพอจะมีเวลาเหลือ นะครับ เช่น ทำงาน8ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีเวลานะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ในการที่จะไป ช่วยเหลือฟังก์ชันอื่นๆได้ นะ ในช่วงตอนต้นเนี่ย ก็ช่วยเหลือกันดีแหละนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเริ่มเอาเรื่องของ job description เริ่มเอาเรื่องของหน้าที่ เฉพาะทางของตนเอง เอาความเชี่ยวชาญของตนเอง นะครับ มาเป็นกรอบในการที่จะไม่ไปทำอย่างอื่นนะครับ คนที่หั่นผักเนี่ยก็จะหั่นผักเพียงแค่อย่างเดียว บางครั้งเวลาที่ไม่มีหั่นผักแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปช่วย หั่นหมู สับหมูด้วย ในตอนต้นก็ช่วยเหลือ แต่พอระยะยาวผ่านไป ก็เอาเรื่องความเชี่ยวชาญ เอาเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่ตัวเองมี มาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ไปช่วยเหลือฟังก์ชันอื่นๆเขา เห็นภาพไหมครับว่าการที่คุณเนี่ย แบ่งแยกย่อยหน้าที่กันละเอียด ลงลึก นะครับ เป็นฟังก์ชันย่อยๆเนี่ยมันก็มีข้อดีครับ มันมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ มันมีคนที่สามารถที่จะทำงานหลายๆ อย่างพร้อมๆกันได้ นะครับ หากมีการทำงานเป็นทีมที่ดี ผลงานก็จะออกมา อลังการงานสร้างมาก เพราะว่าคนที่หั่นผักเนี่ยก็จะชำนาญหั่นผักมาก นะครับ คนที่ หั่นหมูก็จะชำนาญหั่นหมู พ่อครัวอาวุโส ก็จะมีทักษะมีประสบการณ์ในการทำอาหารที่ พิเศษมากขึ้น มีเวลาว่างในการไปคิดสร้างสรรค์ไอเดีย เมนูอาหารใหม่ๆเกิดขึ้นได้ นะครับ จากในอดีตหากไม่มีการแบ่งย่อยฟังก์ชันเฉพาะทาง เขาก็จะไม่มีเวลาในการไปคิดนวัตกรรม นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอเวลาแบ่งย่อยแล้วนะครับ เวลาที่เหลือเนี่ย แทนที่จะเอาไปพัฒนา คิดนวัตกรรมในงานของตัวเอง กลับกลายเป็น เอาไปเป็น idle time นะครับ ก็คือเป็นเวลาว่าง นะ แล้วก็ไม่ได้ไปช่วยเหลือฟังก์ชันอื่นๆ เวลาที่เขา มีความจำเป็นในการที่จะขอความช่วยเหลือมานะครับ เพื่อนๆเห็นภาพไหมครับว่า วิธีการในการออกแบบกระบวนการ ในการวางแผนเรื่องบุคลากร ให้ไปฟิต ในขั้นตอนการทำงานแต่ละขั้นตอนย่อย มันจะต้องประสาน นะครับทำให้เกิด พลังที่เรียกว่าเป็นทีมเวิร์กให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบ่ง นะครับ แบ่งแล้วเพื่อที่จะเป็นกำแพง นะครับ ในการที่จะเลือกทำงานใดงานหนึ่งเท่านั้น หาได้เป็นการแบ่งเพื่อที่จะไปโฟกัส พัฒนาสร้างจุดแข็งในงานของตนเองนะครับ แบบนี้เนี่ยองค์กรแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาในระยะยาว คือ มีคนเต็มไปหมด มีคนจำนวนมากมาย แต่ไม่สามารถทำงานอะไรที่ efficient ได้ นะครับ หากผ่านไปนะครับ เมื่อก่อนเคยทำข้าวผัดหมู นะครับ ไม่เกิน 10 นาทีลูกค้าก็ได้รับประทาน นะครับ แต่ถ้าผ่านไป 5-10 ปี ลูกค้าต้องการข้าวผัดหมูจานหนึ่ง นะครับ กลายเป็นว่าร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย มีฟังก์ชันย่อย กระบวนการย่อย ภายในเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ พ่อครัว ก็รอ คนสับหมู นะครับ รอคนที่เตรียมผักนะครับ ไอคนที่เตรียมผักเตรียมหมูเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาว่า หมูกับผักเนี่ยกำลังจะหมด กำลังรอพนักงานที่วิ่งออกไปซื้อของข้างนอกด้วย รอกันไปรอกันมาภายในกระบวนการเกิด waste เกิดขึ้น นะครับ เห็นภาพไหมครับว่าการออกแบบ องค์การฟังก์ชันงานเนี่ย มันนำไปสู่เรื่องของประสิทธิภาพได้อย่างไร นะครับ HR ในแต่ละกิจการเนี่ยหากมีพื้นฐานมีความรู้ เรื่องของการออกแบบกระบวนการ เข้าใจเรื่องกระบวนการธุรกิจด้วย เวลาคุณไปกำหนด job description มันก็จะมีความแม่นยำและสอดคล้อง กับกระบวนการธุรกิจด้วย นะครับ เห็นภาพไหมครับว่า เวลาที่เราเนี่ย นึกเรื่องของกระบวนการเราจะนึกแต่กระบวนการ แต่เราจะไม่นึกถึงเรื่องของคน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ทิ้งท้าย เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองนึกภาพว่ากิจการของเราเนี่ย มี ปัญหาลักษณะคล้ายๆกับร้านอาหารแห่งนี้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Stop recording.